ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมนิไลสือนะครับมา เล่าเรื่องโครงการหนาวลมห่มเพลง เราเราใช้คำว่าหนาวลมห่มเพลงรัก ครั้งที่สิบเอ็ด เอ่อ ซึ่งปีนี้เราจัดกันอยู่ที่ เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์ก็เลยใช้คำว่าหนาวลมห่มเพลงรัก เอ่อ หนาวลมห่มเพลง เนี่ย หนาวลมห่มเพลงเนี่ยเรา จัดกันมาอยู่เป็นครั้งที่สิบเอ็ด แล้วก็จริงๆเนี่ยเริ่มเริ่มต้นจาก กลุ่มพี่น้องเพื่อนพ้องนักนักดนตรีในจังหวัดขอนแก่นนะครับว่า เราควรที่จะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่งดีไหมเพื่อที่จะหนึ่งได้ทำความดีร่วมกัน ในปีหนึ่งปีละครั้งก็ก็ยังดีนะครับแล้วก็ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็คือคนอย่างกลุ่มพวกเรามันก็ทำงานกันไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยมีกิจกรรมหนาวลมเพลงซึ่ง เราทำมาแล้วเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเอ็ด เริ่มต้นครั้งแรกอยู่ที่ริมบึงแก่นนครนะครับ ก็ก็หลักๆก็คือได้ทำกิจกิจกรรมดีๆร่วมกันนั่นแหละ
ค่ะเอ่อโครงการนี้ทำมา สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปี
ซึ่งเริ่มเริ่มต้นเนี่ยเป็นเป็นรวมตัวกันในกลุ่มนักดนตรีถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วทราบว่าในปีนี้จะพิเศษนิดนึงมีภาคีเครือข่าย
จริงๆเรามีภาคีเครือข่ายมาร่วมด้วยมา ตลอดมีบ้านชีวศิลป์มี สมาคมสื่อมวลชนมี มีพี่พี่น้องที่ทำกิจกรรมจิตอาสาในเมืองขอนขอนแก่นมา ซึ่งพวกเราก็ได้ได้ได้รับการ สนับสนุนมาตลอดนะครับแต่ว่าปีนี้ก็จะพิเศษหน่อยด้วยว่า ทางมหาลัยขอนขอนแก่นโดย โรงแรมบายาสิตานะครับซึ่งดูแลโดย คณะบริหาร ธุรกิจ ซึ่งเข้ามาร่วมเป็นเป็นแม่แม่งานจัดจัดงานร่วมด้วยว่าทางมหาลัยเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ หกสิบ ปีของมหาลัยขอนแก่นแล้วก็ เรา มหาลัยมีมีมีหลักคิดอยู่ว่า หกสิบ ปีแห่งการรับใช้สังคม ก็เลยถือโอกาสนี้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเลย เลยต้อง ได้มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนร่วมกัน
ภาคีเครือข่ายค่ะ
เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ใช้สถานที่โดย โรงแรมบายาสิตาให้ใช้สถานที่ที่โรงแรมฟรีนะครับในการจัดงาน
อ๋อ ซึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์เนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่คะพี่นิด
ในวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้ครับอีกอีกสี่วันใช่ไหม
ค่ะ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพัน
อีกสี่สี่ห้าวันยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี่แหละครับ
ค่ะค่ะ ครับครับ
อีกอีกห้าวันจะถึง
ในกิจกรรมวันนั้นเนี่ยเอ่อเราเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เอ่อ กิจกรรมจริงๆ ภาคเวทีเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็เราก็คงจะเตรียมงานกันกันตั้งแต่เที่ยงก็จะมีพี่น้องอย่างกลุ่มบ้านชีวศิลป์ที่เป็น
ค่ะ
เป็นกลุ่มหลักที่จะไปช่วยเตรียมงานมีหลานๆแบบนี้นะครับที่ทำ
ค่ะ
กิจกรรมที่บ้านชีวศิลป์ก็ดูแลคนป่วยอยู่ที่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นหลักแต่ว่าวันนั้นก็จะ ไปเตรียมงานไปดูแลกิจกรรมทั้งหมด
ค่ะ แล้วนอกนั้นยังมีกิจกรรมอะไรอีกคะ หรือว่าเปิดให้มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมโครงการนี้ เอ่อ ให้มาเข้าร่วมได้อย่างไรบ้างคะ
ภาคเวทีเนี่ยเราเราจะเริ่มจริงๆก็บ่ายบ่ายสี่โมง ดนตรีก็จะเป็นเครือข่ายดนตรีจากชมรมนักดนตรีนะครับจากตะวันแดงจากโรงเล่ามิตรภาพจากบ้าน คีตศิลป์จากร้านต่างๆนะครับส่งวงมาเล่นแต่ก็อาจจะเฉลี่ย ทั้งร้านก็อาจจะรวมรวมวงกันมาเล่นหนึ่งวงอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ก็จะมารวมกัน
อืม
ก็คือภาคดนตรีก็จะรันยาวไปเลย สลับกับการนี่แหละรับบริจาคเราอาจจะ
อืม
ไลฟ์สดผ่านทางเพจของชมรม ไลฟ์สดผ่านทางบ้าน ชีวศิลป์รับบริจาค เครื่องกันหนาวก่อนนะครับเครื่องกันหนาวเสื้อกันหนาวซึ่งซึ่งเราคาดว่าวันที่ยี่สิบหกนี้มันจะหนาวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจะจะหนาวมากแต่ว่า
อ๋อ
ถึงแม้ว่าวันปีนี้เราส่งเครื่องกันหนาวไม่ทันแต่ก็เตรียมไว้ปีหน้า แต่พวกอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาอะไรพวกนี้นะครับเราจะนำไป
อ๋อ
มอบให้ โรงเรียนที่ยังขาดแคลนอยู่ที่ เขตเป้าหมายอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
อืม เป็น เป็น เอ่อ พื้นที่โรงเรียนที่อยู่นอก ๆใช่ไหมคะ
ครับครับครับที่อยู่ชายแดนที่ติดเขาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ค่ะ เอ่อ แสดงว่าในวันที่ ยี่สิบหก นี้จะมีเปิดรับด้วย รับบริจาค
ครับจะเป็นวันที่เปิดรับ
เสื้อผ้า ค่ะ
พี่น้องที่ได้ทราบจากตรงนี้ก็ถ้าเป็นแฟนเพลงของ ของที่ร้านต่างๆก็ก็ไปฝากไว้ที่ร้านเลยก็ได้ร้านคีตศิลป์ร้านตะวันแดงร้านมิตรภาพ
อืม
ที่เป็นแฟนคลับของของวงนะครับแต่ว่าหรือว่าถ้าถ้าวันจริงอยากมามาดูงานมาร่วมกิจกรรมแล้วก็นำของมาบริจาคก็เชิญที่
ค่ะ ๆ
โรงแรมบายาสิตา ที่อยู่ที่
ลาน
อ่า
ลานกิจกรรมใช่ไหมคะ?
ครับ โรงแรมบายาสิตานี่อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อมอนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เผื่อเดี๋ยว
ในเขตมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เออเออ
ค่ะ
คือเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อเดิมชื่อว่าขวัญมอ
ค่ะ
ถ้าคนรุ่นเราเนี่ยก็จะรู้จักชื่อขวัญมอแต่รุ่นใหม่ก็เป็นบายาสตานะครับ
ค่ะ บายาสิตา ค่ะ
พิกัดก็อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อมอ
ค่ะ
ทางฝั่ง ประตูทางฝั่งมิตรภาพของมหาลัยขอนแก่นแล้วกันครับ
ค่ะ อ่า อยากจะให้พี่นิดเท้าความว่า ตั้งแต่ทำกิจกรรมนี้มา สิบเอ็ด ปีเนี่ย เอ่อ สิ่งที่ประ ประทับใจในการทำกิจกรรมหนาวลมห่มเพลง เล่าให้ฟังนิดนึงว่าพอทำไปแล้วเราเป็นผู้ให้ผู้รับเขามี react มีปฏิกิริยาเขา ประทับใจยังไงบ้าง
เริ่มเริ่มต้นเนี่ยก็คือคือสิ่งที่เราได้ก็คือการได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของกลุ่มนักดนตรีจังหวัดขอนแก่นซึ่ง ทุกคน active ที่จะมาร่วม กิจกรรมแบบนี้เพราะว่า เออมันมันได้อยู่ด้วยกัน คือคืนนั้นอ่ะเราก็จะมาเตรียมงานกันตั้งแต่บ่าย จนดึกนั่นแหละก็จะสลับไปทำงานแล้วก็กลับมาใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ ที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันได้ทำกิจกรรมร่วมด้วยกันก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องหลักที่เราพูดถึงเรื่องความรักความ สามัคคีของกลุ่มพี่น้องนักดนตรีในจังหวัดขอนแก่น อันดับที่สองก็คือพอพอได้ทำไปเนี่ยเราได้มีภาคีเครือข่าย อย่างผมเองกับบ้านชีวาศิลป์แล้วก็เหนียวแน่นแล้วก็ทางมหาลัยขอนแก่นก็จะมีกิจกรรมซึ่งเราทำทำงานร่วมกันตลอดสมาคมสื่ออะไรพวกนี้นะครับก็ก็จะมีกิจกรรมร่วมกันอยู่ตลอด เอ่อกลุ่มนักธุรกิจของเมืองขอนแก่นที่เห็นกิจกรรมแบบนี้ก็จะมามาร่วมไม่ไม่ว่าทางหอการค้าอะไรพวกนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมร่วมกันอยู่
อืมค่ะค่ะค่ะ
อันดับที่สามนี่ก็คือ เวลาพวกเราได้ไปกันเวลาไปไปมอบของก็จะขนขบวนกันไปแล้วก็ตื่นตื่นแต่เช้าก็ไปมอบบ่ายแล้วก็กลับมาทำงานกัน ทุกคนก็จะ
อืม
เขาเรียกว่าอิ่มเอิบ
อิ่มบุญ
ในบุญที่ได้ทำ
ค่ะ
ก็ พวกกลุ่มนักนักดนตรีเขาก็อยู่ในประมาณนอนดึกนอนสว่างตื่นสาย
อ่า
ไม่มีเวลาได้ทำกิจกรรมนอกจากวันบุญวันอะไรที่ที่เขาไปทำกันนะแต่ว่าสิ่งสิ่งพวกนี้มันได้อยู่ด้วยกันได้ทำด้วยกัน
ค่ะ
ทุกคนก็จะมีความสุขร่วมกันอ่าเอาแบบนี้ดีกว่า ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่อง
อ๋อ
เอ่อเขาเรียกว่าสร้างพลังสร้างจิตสำนึกที่ดีให้ให้กับ พวกเราดีกว่านะครับที่ได้ทำด้วยกัน
ให้พี่นิไลสือเชิญชวนเลยค่ะเอ่อเพราะว่ากิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
เอ่อ
ยี่สิบหก
เอ่อ
กุมภาพันธ์นี้
สำหรับพี่น้องที่ได้ได้ได้รับฟังสื่อสารจากตรงนี้นะครับชมรมนักร้องนักดนตรีนะครับก็ขอเชิญชวน พี่น้องที่ได้รับฟังนี้มาร่วมดูฟรีคอนเสิร์ตที่ โรงแรมบายาสิตาในโรงมหาลัยขอนแก่นนะครับฝั่งเจ้าพ่อมอดินแดงนะครับก็วันนั้นเราก็จะมีดนตรีเริ่มเล่นตั้งแต่บ่ายสี่โมงไปจนถึงสี่ทุ่มโดยโดยประมาณนะครับจากกลุ่มนักดนตรีในจังหวัดขอนแก่นนี่แหละพี่น้องเป็นแฟนคลับของวงไหนก็เช็คตามร้านก็ได้แล้วก็มาแล้วก็ขอเชิญชวนว่ามาร่วมบริจาคเครื่องกันหนาวผ้าห่มเสื้อกันหนาว เครื่องเขียนเครื่องกีฬานะครับ พวกเครื่องสีเครื่องเครื่องอะไรที่เด็กเล่นที่ใช้กับประกอบกับบ้านชีวศิลป์แบบนี้ก็เอามา มาบริจาคได้นะครับ
เป็นเงินก็รับใช่ไหมคะเป็น
เป็นเงินก็ได้นะครับเพราะว่า ก็เอาไปใช้ในกิจกรรมแบบนี้แหละซื้ออุปกรณ์ไปเพิ่มเติมนะครับก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้ลงไปนะครับขอ เรียนเชิญพี่น้อง ที่ได้รับสื่อสารไปพี่น้องที่เคยเป็นแฟนคลับพวกเรานะครับที่เคยทำกิจกรรมหนาวลมห่มเพลงด้วยกันมาตลอด สิบเอ็ด ปีนี้ ปีนี้หนาวลมห่มเพลง เราใช้คำว่าหนาวลมห่มเพลงรักในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใน ฟรีคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับมามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเอาของมาบริจาคกันเยอะๆแล้วก็จะมีกิจกรรมน่ารักน่ารักให้พี่น้องได้ร่วมสนุกร่วมกันนะครับ หวังว่าจะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นพี่น้องที่เป็นแฟนคลับที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงหรือที่จะส่งใจมาจากที่อื่นก็แล้วกันนะครับ ฝากเสียงเพลงดีๆฝาก ความรู้สึกดีๆฝากกำลังใจดีๆจากพี่น้องมาร่วมกันวันนี้นะครับไว้มีโอกาสเราพบกันวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ
ทางบ้านชีวศิลป์นะครับโดยหลักๆเองเรามีภารกิจร่วมกันกับพี่นิดลายสืออยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่นิดลายสือมามาช่วยเป็นเป็น เป็นพี่ใหญ่ใจดีที่มาทำกิจกรรมกับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว ดังนั้นกิจกรรมเราตอนแรกก็ยังหากันอยู่ว่าจะทำยังไงให้ให้แปลกจากเดิมแปลกจากที่เราเคยเล่นด้วยกันมานะครับก็เลยมีน้องๆทั้งน้องๆที่มาฝึกษาจิตศึกษาแล้วก็น้องๆที่มาเป็นจิตอาสาชีวศิลป์เนี่ยชวนกันว่านั้น ต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เพราะว่าเห็นทางพี่นิดบอกว่ามันเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับก็เลยต้องเซอร์ไพรส์กันหน่อยหนึ่งก็คือ เอ่อเป็นการแสดงแบบบ้านชีวศิลป์นะครับร่วมไปแสดงบนเวทีด้วยนะครับ
อ๋อค่ะเออปกอันนี้เป็นเป็นปีที่เท่าไหร่ที่ทางชีวศิลป์ได้ร่วมกับโครงการนี้คะ
เอ่อเอ่อค่อนข้างนานจนลืมไปแล้วนะครับ จริงๆเราเราจัดกันเต็มๆตั้งแต่เมื่อเมื่อตอนที่จัดอยู่แถวบึง ทุ่งเอ่อบึงหนองโคตรครับบึงหนองโคตรตอนนั้นชีวศิลป์ก็เข้าไปร่วมแบบเต็มตัวพากันไปเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ร่วมในภารกิจของหนาวลมห่มเพลงเต็มที่เท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าดีใจที่ที่ได้มาจัดกันใกล้กันนะครับจัดกันจัดกันอยู่ในมขของเรานะครับแล้วก็ได้
ค่ะ
น่าจะมีโอกาสที่จะชวนเพื่อนๆพี่น้องนักศึกษานะครับเครือข่ายจิตอาสาบ้านชีวศิลป์มาร่วมมาร่วมกันสมทบทั้งเป็นทุนทั้งเป็นสิ่งของที่จะไปทำกิจกรรมกันต่อสำหรับหนาวลมห่มเพลงรักปีนี้ครับ
ค่ะ